ไขข้อสงสัยครับโครงปั๊มโครงหล่อที่คนถามกันมาเยอะว่ามันแตกต่างกันตรงไหนครับความแตกต่างเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากพอสมควรครับเราดูแค่รูปเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันแตกต่างกันครับทีนี้ผมจะมาแนะนำห้าข้อหลักๆที่มันแตกต่างกันครับผมครับหนึ่งครับวัสดุที่ทำตรงนี้ก็ถือว่าความแตกต่างเยอะมากพอสมควรครับอย่างที่เป็นโครงปั๊มเนี่ยเห็นไหมครับโครงปั๊มก็จะเป็นเหล็กธรรมดาบางธรรมดานะครับเหล็กธรรมดาครับผมครับดูโครงหล่อครับนี่โครงหล่อก็จะเป็นเหล็กหล่อและมีรูปร่างลักษณ์รูปสัญลักษณ์ที่ใหญ่มากขึ้นครับแล้วก็ทำไมถึงมีโครงปั๊มโครงหล่ออันเนี้ย เอาเหล็กไปปั๊มมาเฉยนะครับเนี่ยเหล็กไปปั๊มมาเฉยก็จะเป็นโครงปั๊มนี้มาอันนี้โครงหล่อโครงหล่อก็คือจะมีการสร้างพิมพ์สร้างแบบการขีดพิมพ์นั่นเองครับผมครับโครงหล่อครับผมครับแล้วก็อะไรครับผมครับทำไมถึงเป็นโครงหล่อโครงปั๊มอีกอย่างหนึ่งก็คือการรับแม่เหล็กครับลำโพงวัตต์น้อยๆเนี่ยเห็นไหมครับดูเหล็กเนี้ยโครงปั๊มนี่สามารถรับได้นะครับผมรับได้ครับผมครับแต่ถ้าแม่เหล็กใหญ่อย่างเงี้ยโครงปั๊มเนี่ยเห็นไหมครับมาใส่มันก็ไม่สามารถรับได้รับได้แต่การใช้งานก็จะต่ำลงนั่นเองครับผมครับนี่แหละคือจุดต่างวัสดุหลักๆครับผมต่อมาครับผมครับความแรงความแรงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นโครงปั๊มโครงหล่อนะครับในความเป็นจริงครับผมครับถ้าโครงหล่อใส่เหล็กเท่านี้วอยเท่านี้ ก็ดังเหมือนกันครับผมครับเนี่ยความแรงอยู่ตรงนี้ทำไมโครงหล่อถึงแรงกว่าโครงปั๊มโครงหล่อทุกอันเนี่ยแม่เหล็กเขาจะใหญ่นะครับผมครับเพื่อมารับแม่เหล็กตรงนี้ครับผมจะได้ว่าแม่เหล็กแม่เหล็กตรงนี้ แม่เหล็กเยอะสนามแม่เหล็กเยอะความดังเพิ่มขึ้นอัตโนมัตินั่นเองครับผมครับทีนี้ต่อมาอายุการใช้งานครับผมครับอายุการใช้งานก็อยู่กับคนเปิดเป็นหลักนะครับผมหลักๆเฉพาะการเปิดเสียงนะครับอายุการใช้งานเนี่ยถ้าเราเปิดเป็นเนี่ยยังไงก็ไม่ขาดถ้าคนเปิดไม่เป็นเนี่ยขาดแน่นอนครับผมครับทีนี้อายุงานกับโครงสร้างโครงสร้างตัวนี้อาจจะเป็นโครงสร้างแบบธรรมดาครับผมครับใช้ไปนานๆครับอาจมีการบิดได้ครับเจอความร้อนมีการบิดได้ไหมครับเนี่ยมือผมจับยังบิดได้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยแต่โครงหล่อไหมครับ แทบจะบิดแทบจะขยับไม่ได้เลยครับนี่คือข้อแตกต่างของอายุการใช้งานครับผมครับอันนี้ยังไม่รวมวอยไม่รวมกระดาษนะครับแค่ตัวโครงสร้างเฉยๆครับผมครับทีนี้การซ่อมแซมครับทุกรุ่นซ่อมแซมได้หมดนะครับไม่ว่าเป็นอันนี้วอยขาดก็สามารถซ่อมแซมได้อันนี้วอยขาดก็สามารถซ่อมแซมได้ครับผมครับแต่ที่ซ่อมแซมมาได้คือพวกโครงครับเนี่ยถ้าโครงมีการบิดเนี่ยครับการบิดการอะไรเนี่ยไม่ว่าเป็นโครงปั๊มโครงหล่อโครงแตกเนี่ย เปลี่ยนโครงใหม่ทั้งหมดครับเพราะว่าโครงส่วนสำคัญยังไงครับโครงเป็นตัวยึดกระดาษทั้งหมดถ้ากระดาษ เหลี่ยมมาฝั่งในฝั่งหนึ่งเนี่ยครับผมครับจะทำให้วอยเบียดได้แล้วก็ทำให้ลำโพงขาดได้หรือลำโพงไม่มีศูนย์กลางนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มเป็นหล่อถ้ามีการบุบการหักการแตกเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดสำหรับโครงครับผมครับนั่นเองครับสำหรับโครงตรงนี้ครับผมแล้วก็การใช้งานในแบบหนึ่งครับสำหรับใครที่ถามว่าซ่อมดีหรือไม่คุ้มดี มันก็อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างครับอย่างลำโพงแบบเนี้ยเนี่ยลำโพงแบบนี้ครับผมครับถ้าดอกขาดวอยขาดเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนวอยได้เลยครับผมครับแต่ถ้ากระดาษขาดขาดหมดเนี่ยผมบอกเลยครับซื้อกระดาษกับซื้อดอกใหม่ราคาห่างกันไม่เกินสองร้อยครับผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับผมครับจะไม่เหมือนกับตัวโครงหล่อครับพวกโครงหล่อพวกเนี้ยกระดาษเขาจะดีคุณภาพหน่อยครับก็เวลาซ่อมเนี่ยจะคุ้มค่ามากกว่าสำหรับโครงปั๊มนั่นเองครับเพราะว่าโครงหล่อหนึ่งดอกประมาณ สองพัน กว่าบาทโครงปั๊มหลักร้อยเห็นไหมครับการซ่อมแตกต่างกันมากจะโครงหล่อโครงปั๊มนะครับกระดาษเนี่ยราคาก็หนีกันมาเยอะอย่างอันนี้ก็ ร้อยอย่างนี้ก็ สามสี่ร้อยครับราคาดีกันหลักร้อยก็จริงแต่องค์ประกอบมันเยอะพวกวอยไปอะไรก็ต่างกันเยอะประมาณนี้ครับผมครับข้อสุดท้ายครับอันนี้สำคัญหลักเลยครับคือเรื่องราคาครับอย่างลำโพงบริษัทเอกซาวด์เนี่ยเริ่มราคาที่หลักร้อยนะครับผมครับถึงหลักหมื่นก็มีลำโพงอย่างนี้ครับลูกค้าก็สามารถเข้ามาซื้อได้ครับผมครับบางรุ่นถึงจะเป็นโครงปั๊มอย่างเงี้ยดอกละเป็นหมื่นก็มีนะครับผมครับเพราะอะไรครับผมครับเพราะกระดาษเพราะวอยข้างในครับมีความสำคัญมากต่อเสียงครับผมครับอย่างลำโพงประเภทที่อยู่ในตู้สำเร็จรูปที่เขาขายไปละ เจ็ดแปดแสนเนี่ยลำโพงมายี่ห้อยังเป็นโครงปั๊มอยู่นะครับแต่เขาใช้พวกนี้ทั้งหมดครับอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดดีทั้งหมดเบาทั้งหมดนั่นเองครับผมครับนี่แหละครับข้อแตกต่างของมันก็ถือว่าเยอะมากพอสมควรครับก่อนจะซื้อควรดูก่อนว่าเราเอาไปใช้งานอะไรครับถ้าเราไปใช้งานเปิดเพลงฟังในบ้านปกติเนี่ยแต่เราต้องคุม limit ตัวเองได้ด้วยแนะนำเป็นโครงปั๊มก็พอราคาถูกประหยัดครับหลักร้อยครับผมครับแต่ถ้าใครต้องการไปออกแบบออกงานแบบเปิดเพลงในบ้านออกงานกลางแจ้งเล็กน้อยเนี่ยก็ขยับมาราคานี้ครับผมครับแต่ถ้าทางงานคอนเสิร์ตมันก็ยังมีดอกอันใหม่อีกสำหรับงานคอนเสิร์ตอีกอยู่ตรงนี้ครับถือว่าดอกเนี่ยมีหลายรุ่นหลายแบบเพราะว่าแต่รุ่นแต่ละดอกเนี่ยทำงานมาไม่เหมือนกันครับผมครับอย่างในตู้แบรนด์ดังๆเนี่ยเขาทำดอกมาใส่ตู้เขาโดยเฉพาะนะครับผมไม่สามารถเอาตู้ไหนไปใส่ได้ครับเขามีดอกที่เหมาะสำหรับตู้เขานั่นเองครับผมครับแต่ละตู้แต่ละโปรเจกต์ใช้เวลามากพอสมควรครับอย่างผมออกแบบตู้เนี่ยเห็นไหมครับใช้เวลา สามสี่ เดือนเพราะอะไรครับนี่แหละทำให้ดอกกับตู้มันเข้ากันได้พอมันเข้ากันได้ปุ๊บเราเปิดเบาครับผมครับความดังก็มาอัตโนมัติไม่ต้องไปเค้นความถี่ต้องอะไรความถี่มันแค่นั้นเองครับผมครับโอเคประมาณนี้สำหรับต่อลำโพงวันนี้ครับผม